คือแบงก์ชาติไปดูภาพรวม
ครับ
แล้วก็เหมารวมว่ามันต้องทำแบบนี้แบบเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นก็ส่งสัญญาณมาให้กับธนาคาร
อ่าอ่า
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยครับ คนที่เขาโตด้วยเงินกู้
อืม ครับ
นะฮะบริษัทที่โตด้วยเงินกู้ทุก เรารู้กันอยู่นะครับ บริษัทที่โตด้วยเงินกู้ชัดเจนเลยนะครับ
อืม
ก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ถูกไหมครับนะเพราะถ้าไม่มีเงินกู้
ฮะ ครับ อืม
ยังไงรถก็ขายไม่ได้ครับ ใครมันจะไปซื้อรถเงินสดครับ
เออเออ
เป็นไปไม่ได้ครับ
เออครับ
สองคือซื้อบ้านนะครับ
อ่า
ทำไมต้องผ่อน ยี่สิบ ปี เพราะว่าถ้าซื้อวันนี้วันเดียวจะไปเอาตังค์ที่ไหนมาครับ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นในอุตสาหกรรมสองอุตสาหกรรมมาเนี่ยมันโตด้วยเงินกู้ครับนะครับ
อืม
วันดีคืนดีคุณไปส่งสัญญาณว่าเป็นหนึ่งในหนี้ครัวเรือน แล้วก็ให้จำกัดก็พังบรรลัยหมดนะครับ
อ่าครับ
นะครับ มันก็มันหมดนะครับ
อืมอืม
ถัดมาตัวที่จะต้องโตด้วยเงินกู้อีกเนี่ยนะครับ มันก็ลดหลั่นกันลงมานะครับ
ครับ
แต่ว่าสองตัวหลักเนี่ยมันคือหนี้หนี้หลักเลยเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ในหนี้ครัวเรือนก็จะมีหนี้บ้านกับหนี้หนี้ตัวส่วนนี้นะครับ
ใช่นี่รถอ่า
ส่วนอื่นเนี่ย เช่นหนี้ personal loan ท่องเที่ยวหรือนู่นหรือนี่หรือบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้มีความจำเป็น
นะฮะ อืม
อ่ามากนักนะครับ มากนักอ่ะอันนี้ลดหลั่นลงไปหรือว่าระงับหรืออะไรได้
ครับ
แต่หนี้สองตัวเนี่ยมันคือหนี้หลัก
อืม
ที่มันทำให้อุตสาหกรรมหลักสองอุตสาหกรรมคือ
อืม
real estate กับตัว
อืม
อุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศเนี่ยซึ่งมันเป็นหัวหอกหลักของประเทศไทยมาตลอดเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาไงครับ
ครับ เออ
นะเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่ผู้ประกอบการเขาไปคุยหรือว่าไปเร่งรัด ซึ่งผมก็เคยบอกเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
อืม
บอกว่า
อืม
วันนี้เนี่ยเดิมอ่ะเดิมมันกู้ร่วมได้นะครับ
อืม
แต่ว่าแบงก์ชาตินั่นแหละเป็นคนส่งสัญญาณให้แบงก์ว่ากรณีให้พิจารณาผู้กู้ คนเดียวก่อนนะถ้าไม่
อ่า ครับ
qualify ก็ไม่ให้กู้ ตอนนี้ก็เลยต้องผ่อนปรนไงครับ
เออ
คือเมื่อก่อนกู้ร่วมได้
อ๋อครับอ่าฮะ
เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยครับ เพียงแต่ว่าเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยไปส่งสัญญาณให้แบงก์เนี่ยเข้มงวด
ครับ อืม
นะครับ ก็เลยกู้เพิ่มไม่ได้
อ่า
หรือมีผู้ค้ำประกันก็ไม่ได้นะฮะ
อืม
ต้องเอาแค่ตัวนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนั้นเนี่ย อยากที่จะกู้แต่รายได้ไม่ถึงอะไรไม่ได้คุณก็ไม่ต้องได้รถ
อืม
คนขายก็ขายไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
เออ
มันก็เลยเป็นยอดปฏิเสธสินเชื่อที่สูงมากๆเลยทั้งบ้านก็ดีทั้งรถก็ดีในช่วงที่ผ่านมา
ครับ อืม ใช่
แล้วมันก็เลยทำให้อุตสาหกรรม
ใช่
สองหลักสองตัวเนี่ยซึ่งเป็นตัวหลักในการเจริญเติบโตของประเทศเนี่ย
อืม ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
มัน drop ไปด้วยนะครับ
อืม
ตามมาเมื่อ
ครับ
บ้านหรือว่าเรื่องรถเนี่ยนะครับมือหนึ่งมันมันมันติดขัดไปมือสองก็ตายเหมือนกันครับ
อ่าใช่
นะครับ มือสองกับมือหนึ่งเนี่ยมันจะเอื้อประโยชน์กัน
ใช่ ใช่ ครับ
ตลาดรถมือสอง
คือเหมือนกับเราจะเปลี่ยนรถใช่ไหมอาจารย์เราก็เอารถไปไปขายที่เต็นท์แล้วก็
ใช่ ใช่ครับ รถไปเปลี่ยนก่อนถูก
เออเหมือนกับเอาเอาเงินที่ได้จากการขายรถเก่าไปเป็นเงินดาวน์
เอาเงินมาไปวาง ใช่ใช่ครับ
เออเพื่อออกรถใหม่
ครับ ถูกครับเนี่ยครับอุตสาหกรรมมันเป็นแบบนี้ครับมันถึงพังทั้งระบบเลยเพราะไปส่งสัญญาณผิดตั้งแต่ต้น
ครับ เออ ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่าการปรับแก้ไขเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่
อืม
solution พี่พี่บ๊วยมันไม่ใช่
อืม ครับ เออ
การแก้ การแก้ปัญหามันต้องไปแก้ทั้งระบบเลยนะครับ ก็คือนโยบายของ
เออ ครับ
รัฐบาลที่จะใส่ลงมาในแต่ละประเภทเนี่ย
อืม
มันอะไรนี่นี่แค่แบบอ่านี่แบบแกะแผลแล้วเลือดออกก็เอาเอาอะไรไปโปะมันอะคือมันไม่ใช่นะครับ
อืม เออ ครับ
มันต้องไปดูที่ต้นเหตุว่ามันมาจากไหนแล้วก็ไปแก้ให้มันถูกจุดนะครับ
อืม อืม